สอนรับเสื้อ สาม ดี สีน้ำเงินสุดเท่บอกเลยเขาแจกเยอะมากๆตัง แปดพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เคยสอนรับของธรรมดาไปแล้ว map แบบนี้ และ quest ที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องตามหาใบเสร็จทั้ง ยี่สิบห้า อันนะคะ และ quest ที่ สอง ก็คือน้องๆจะต้องโปรโมททีมตัวเองนะคะ ขึ้นป้ายข้างบนอันใหญ่ๆ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ และอันสุดท้ายคือสร้าง tycoon ให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่นะคะก็จะคือหน้าตาของใบเสร็จค่ะน้องๆ ซึ่งมันจะอยู่รอบๆ map เลยนะคะน้องๆสามารถขับรถได้นะคะ โดยการที่แบบเออวนไปกงไปเก็บแบบพี่แป้งแบบนี้นะคะ มันจะอยู่รอบๆ map แล้วก็อยู่ในโดมด้วยนะคะ ลองตามหาดูนะคะทั้ง ยี่สิบห้า ใบ และ quest ที่สองที่พี่แป้งพาไปดูค่ะน้องๆว่าเราจะเอาทีมตัวเองเนี่ยขึ้นป้ายยังไง ให้เรากลับมาตรงนี้นะคะน้องๆตรงแรกเลยนะคะที่พี่แป้งมายืนตรงข้างแรกๆเลยนะคะ มันจะมีซุ้มสีเหลืองๆที่เป็นเต็นท์สีเหลืองแบบนี้นะคะน้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลย น้องๆจะเห็นป้ายอันใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วจะมีคนข้างหลังยืนอยู่ให้น้องๆไปคุยกับเขา ซึ่งจะมีเวลา cooldown ประมาณ สิบเก้า นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วให้น้องกด E ค่ะ แล้ว quest ของน้อง quest สองก็จะเสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่งใครที่ไม่เคยสร้าง tycoon เนี่ย พี่แป้งเคยสอนน้องๆไปแล้วก็ต้องสร้างให้เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาโคตรนานเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วหากน้องๆนะคะ เคยสร้างมาแล้วนะคะ ตอนที่พี่แป้งพารับของฟรีธรรมดาเนี่ย น้องๆก็สามารถทำแค่ quest บนกับ quest สองได้เลยนะคะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ วนรถแป๊บเดียวก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครนะที่อยากได้เสื้อนี้จริงๆ ก็ยังไม่เคยสร้าง tycoon ก็ต้องรีบมาสร้างนะคะ พี่แป้งไม่รู้ว่าสิ้นสุดตรงไหนนะคะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าพี่แป้งทยอยสร้างทยอยสร้างนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มีของฟรีมาแจกเยอะค่ะที่เป็นของธรรมดากับ map แบบนี้นั่นเอง